สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สี่นะคะ เรามาเจอกันในบทนะคะบางแสนแสนสนุกนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู นะคะถ้านักเรียนไปเที่ยวทะเลมีเงินอยู่สองร้อยห้าสิบบาทแล้วต้องการเลือกซื้อของต่อไปนี้ นักเรียนจะเลือกซื้ออะไรบ้างเพราะอะไรนะลองคิดในใจดูก่อนนะคะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะอ่ามีครีมกันแดดเจ็ดสิบบาทแว่นตากันแดดหนึ่งร้อยบาท รองเท้าแตะห้าสิบบาทนะคะแล้วก็มีหมวกเก้าสิบบาทอ่า นักเรียนลองคิดเล่นดูเนาะถ้านักเรียนมีเงินสองร้อยห้าสิบบาทนักเรียนอยากจะซื้ออะไรบ้างเพราะอะไร อ่าแต่ถ้าเป็นครูครูก็จะซื้อ อ่า หมวกกับครีมกันแดดแล้วกันเนาะ อ่าครีมกันแดดก็เอาไว้ทานะคะจะได้ ตัวไม่ดำเนาะผิวไม่ไหม้นะคะแล้วก็ใส่หมวกกันร้อนด้วยเนาะ อ่ะ อยากให้นักเรียนนะคะมาในหน้าเปิดหน้าสามสิบเอ็ดเลยนะคะ อ่ะเขาบอกว่า ไปงานที่กิจกรรม หกจุดหนึ่ง นะคะเลือกซื้อของขวัญนักเรียนเขาให้เรียน อ่านโจทย์นะเขาจะมีหนังสืออ่าซื้อของให้พ่อแม่พี่ชายแล้วก็น้องสาวโดยมีเงินหนึ่งร้อยบาทนะคะเขาจะกำหนดรายการมาให้ มาดูนะคะอย่างคุณแม่นะคะอยากได้ช็อกโกแลตในราคาสิบห้าบาทหรือว่าหนังสือราคาสามสิบบาทคุณพ่ออยากได้กาแฟนะคะ อ่าสี่สิบบาทนมถั่วเหลืองยี่สิบบาทพี่ชายอยากได้ไอศกรีมนะคะยี่สิบห้าบาทหุ่นยนต์สี่สิบห้าบาทส่วนน้องสาวอยากได้ตุ๊กตายี่สิบห้าบาท แล้วก็สมุดระบายสี่สิบห้าบาท อ่ะ มีเงินหนึ่งร้อยบาทนักเรียนนักเรียนจะ ใส่แบบ ครูก็ได้หรือว่านักเรียนจะใส่ในแบบของนักเรียนเองก็ได้นะคะแต่อย่างของครูในแบบที่หนึ่งนะคะครูใช้เงินจำนวนหนึ่งร้อยบาท ส่วนแบบที่สองก็ครูใช้เงินทั้งหมดเจ็ดสิบห้าบาทนะคะอันนี้นักเรียนเลือกใส่ได้เลยไม่จำเป็นต้องเหมือนครูนะคะ อ่ามาดูในหน้าสามสิบสองนะคะเขาให้นักเรียนพิจารณาทั้งเลือกที่หนึ่งและสองนักเรียนคิดว่าจะเลือกซื้ออะไรนะคะเพราะอะไร อ่าถ้าสมมติว่านักเรียน เลือกทางเลือกที่หนึ่งเหมือนครูนะคะเพราะว่าครูใช้เงินจำนวนครบหนึ่งร้อยบาทพอดีแต่ถ้านักเรียนเลือกทางเลือกที่สองของครูก็คือเจ็ดสิบห้าบาทก็เป็นการใช้เงินที่น้อยที่สุดแล้วเราก็มีเงินเหลือด้วยนะคะ อ่า อ่าวันนี้มีสองหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ